สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับ Crypto Technical นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนการเทรดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมเช่นเคยนะครับ เรามาดูในส่วนของ ZIL นะครับเหรียญแรกที่เราจะตามกันนะครับ ในส่วนของ ZIL thb แล้วก็ usdt นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยนะฮะก็ยังคงณตอนนี้นะครับเหรียญ ZIL ก็ยังคงเป็นขาลง ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอะไรใดๆเกิดขึ้นนะครับผมก็ท่านนักลงทุนที่ต้องการจะถือยาวเนี่ยคงต้องรอรอไปอีกนะครับ รอจน ไม่รู้ ไม่รู้จะรอถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็สังเกตไว้ว่า คือราคาเนี่ยนะครับ มันก็เข้ามาอยู่ในตัวของโซน Fibo ที่จะ เป็นการถัว นะครับนะฮะโซน Fibo ใหญ่ที่จะเป็นการถัวเนี่ยนะฮะสำหรับของทางฝั่ง thb ครับผมเดี๋ยวผมเอา ครับ อันนี้ อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กอ้าวอันนี้อันนี้อันนี้เล็ก โอเคนะครับเนี่ยฮะราคาก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณนะครับ สองจุดหก บาท สองจุดหกแปด นะครับถึง สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้ามันเกิดสัญญาณการตัวเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็น สิ่งที่จะบ่งบอกเราได้ว่าน่าจะเป็นการ ถัวนะครับผมนะตอนนี้ยังยังไม่น่าถัวนะครับยังไม่น่าเข้าซื้อ นะครับ นะใครที่ติดไว้ราคาสูงๆนะครับหกบาทกว่าเจ็ดบาทพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอถัวกันนะครับผมครับ นะฮะของทางฝั่งทาง ยู เอส usdt นะครับสำหรับคนถือยาวนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมขอเอา Fibo ออกก่อนนะครับ มี Fibo ใหญ่ Fibo เล็ก ครับ หลายตัวมากเลยอะ หลายตัวมากเลยอ่ะโอเคนะครับ Fibo ใหญ่ตรงนี้นะครับนะครับราคาที่เป็นโซนที่จะเข้าถัวนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าห้าแปด นะครับจนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์แปด แปดห้า นะครับผม นะครับ อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนที่จะเล่นสั้น นะครับคนที่จะเล่นสั้นเราจะว่าอย่างไรนะครับ นะฮะ มันหลาย Fibo จัด นะครับ เดี๋ยวออกผมผมก็เอาออกบ้างแล้วล่ะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ Fibo ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยว โอเคนะครับคนที่จะเล่นสั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ spot นะครับคนที่ นะครับจะเทรดซิลทางฝั่ง thb เนี่ยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาว่ากันต่อนะครับ คือภาพรวมนะครับโมเมนตัมกราฟ day เนี่ยลงชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานที่มีการที่ Awesome Oscillator นะครับ ส่งสัญญาณดีด rebound ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปจริงๆนะฮะ สุดท้ายก็ ลงครับผม โมเมนตัมกราฟสี่ชั่วโมงนะครับ นะครับ ก็ยังคง ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ มีทิศทางขาลงอยู่นะฮะ แต่ว่าเริ่มมีการที่จะ rebound ขึ้นมาเห็นไหมฮะ มีโมเมนตัม Awesome Oscillator นะครับผม นะครับ นะครับหัก หักในทิศทางขึ้นนะครับผมสถานะสีเขียว สีเขียวฟ้านะครับผมแล้วก็แต่ว่านะครับภาพรวมเนี่ยนะฮะของตัว เอส เอ็ม เอ ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับก็ยังคงชี้นะครับยังคงมีทิศทางมุ่งลงอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ นะครับ ยังเป็นยังถือเป็น ยังถือเป็นขาลงอยู่นะครับ ต้องระวังนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ในกราฟรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ นะเราจะเห็นได้ว่าตัว นะครับราคาเนี่ยนะฮะมัน กลับเข้ามาอยู่ในโซน โซนแนวรับ นะครับโซนแนวรับซึ่งคือมันทะลุออกไปเนี่ยมันกลายเป็นแนวต้านไปแล้วล่ะนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะพอกลับมาอยู่นะครับก็ปรากฏว่าทำไมฮะ นะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับก็ร่วงนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ร่วงลงต่ำกว่าโซนนะฮะ แน่นอนนะครับว่าโอกาสที่จะร่วงต่อ นะครับมันมีแน่นอนนะครับโมเมนตัมกราฟ day ก็ชัดนะครับผม ครับทิศทาง ของ ซิลก็ยังคงเป็นขาลงก็ชัดนะครับทีนี้เนี่ย คนที่เล่น spot นะครับณตอนนี้โทษทีนึงณตอนนี้มันเป็นจังหวะนะครับที่ คุณจะเข้า buy คุณจะเข้า buy ถ้าอิงตาม ตัว time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame สิบห้านาที ครับ time frame ห้านาทีนะครับสามารถ buy ได้นะครับ นะครับสามารถ buy ได้ถามว่าว่าถามว่าถ้าเกิด buy แล้วจะไปปิดตรงไหน นะครับ เอาทั้งคนที่เล่น เอาเล่น spot ก่อนนะครับเล่น spot ระยะสั้น ปึ๊บ นะครับก็มาปิดในช่วงของโซน Fibo นะครับ นะครับ ถ้าท่านเข้าตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ ราคาที่จะปิดนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่สาม นะครับจนถึง สามจุดห้าหนึ่ง นะครับ ราวๆนี้แถวๆนี้ทีนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำ high เท่ากับ high ของเมื่อวานนะครับผม นะฮะถ้าอย่างดีเนี่ยก็คงจะ อยู่แค่จุดสูงสุดของโซนหรือเกือบถึงนะครับก็คืออยู่ที่ สามจุด ห้าแปด นะครับ ราวๆนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดที่จะปิดนะครับ ถ้าท่านเข้าตอนนี้ท่านเข้าได้เลย นะครับผมแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะครับ ก็เผื่อใจไว้บ้างนะฮะ นะครับเผื่อใจไว้บ้าง นะครับ นะฮะราคาที่ท่านจะต้อง stop loss นะครับ เพราะว่า เทรนเนี่ยมันเป็นขาลงนะครับ ราคาที่ท่านจะต้อง stop loss เนี่ยอยู่ที่ สามจุด ศูนย์เก้า นะครับผม สามจุดศูนย์เก้า จะเป็นราคาที่ ถ้ามันมีมันเกิดการกลับตัวลงมานะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น stop loss ละนะครับ ครับ หรือถ้าเกิดคนที่เล่น spot นะครับ ทำไมฮะถ้าคือไม่มี stop loss แต่ว่าทำไมฮะถ้ามันถึง สามจุดศูนย์เก้า เนี่ยนะครับ หรือใกล้เนี่ยก็ ควรจะปิดซะ นะครับ หรือใกล้ใกล้ สามจุดศูนย์เก้า มากๆเนี่ยควรจะปิดซะนะครับ เพราะว่า โมเมนตัมภาพรวมเนี่ยครับเป็นขาลงนะครับ day ก็ลงนะครับ สี่ชั่วโมงลงนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะฮะ คนที่เล่นทางฝั่งของตัว usdt เนี่ยนะฮะ future buy นะครับก็เช่นกันนะครับถ้าให้กรอบ เช่นกันนะครับตัวสัญญาณโมเมนตัมเนี่ยนะครับเหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันคล้ายคลึงกันทุกอย่างโอเคนะ อืม โอเค นะครับก็ นะฮะ เส้นเทรนตรงนี้คงไม่ต้องตีแล้วล่ะนะครับ หลุดโซนมาแล้วนะครับหลุดโซนมาแล้ว หลุดตัวโซนแนวรับมาแล้วตอนนี้กลาย กลายเป็นโซนแนวต้านไปแล้วนะครับสำหรับโซนสีเขียวนะครับ ถ้านะครับ ท่านจะ ถ้าท่านจะเปิด buy นะครับณตอนนี้เป็นจังหวะที่ท่านเปิดได้นะครับเปิด buy หรือเปิดขา long เปิดได้นะครับผมปิดตรงไหนฮะ ปิดที่ นะครับอาจจะปิดที่ตรง ต่ำสุดของ Fibo ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับผม นะครับศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับ นะฮะหรือนะครับอาจจะปิดที่ช่วงราวๆแถวๆนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นโซนย่อย เพราะมันมีการ sideway เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีสี สีเหลืองนะครับ นะครับจะอยู่ที่นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับราวๆนี้แถวๆนี้ครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปถึงเปล่าถ้ามันเกิดว่า มีอยู่สองอย่างนะครับคือหนึ่ง ขึ้นไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน Fibo หรือว่าจะเป็นโซนแนวต้านสีเหลืองย่อยๆเนี่ยที่ผมให้ไว้เนี่ย ถ้าขึ้นไปถึงนะครับ แล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวท่านออกนะครับ หรือนะครับ ถ้าอาจจะไม่ถึง อาจจะใกล้เคียงว่าจะถึงนะครับ แต่ว่าทำไมฮะ เกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนท่านออก นี่ให้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ stop loss ของคนที่เล่น future ฝั่งขา buy นะครับ ขา long โอเคนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด ดอลลาร์นะครับ ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับนะฮะส่วนคนที่เล่นฝั่งขา sell เนี่ยนะครับนะเมื่อวานเราก็ให้ให้เน้นน้ำหนักไปที่ฝั่ง sell เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็มาเอ่อเรามาเข้าเรามาเข้า buy ไม่ทันนะครับนะฮะเพราะว่าพอเช้ามาเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีการ sideway แล้วนะครับ ก็เริ่มเริ่มมีสัญญาณที่ใกล้เกิดเกิดการใกล้เกิดการกลับตัวแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เมื่อวานก็เน้น sell นะครับผมทีนี้นะฮะถ้าคนที่จะจะ sell นะครับทำไงรอ ก็รอรอจนกว่าราคาเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งนะครับ วิ่งเข้าสู่โซน Fibo ของคนที่จะปิดฝั่งขา buy นะครับนะฮะก็จะอยู่ราคาแถวๆนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับนะฮะจนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับ หรืออาจจะเป็นโซนแนวรับสีเหลืองเอ้ยโทษโซนแนวต้านสีเหลืองนะครับผมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับ จนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับ ถ้ามันเกิดเอ่อถ้ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ไม่ว่าจะในโซนหรือว่าใกล้โซนก็แล้วแต่นะครับนะฮะนะก็เป็นโอกาสในการที่จะเปิด buy นะครับผมเอ้ยโทษที <laughs> เปิด sell นะครับ เปิด sell นะฮะโอเคนะครับ stop loss นะครับ ของคนที่ฝั่ง sell นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด บนสุดเลยนะครับ บนสุดเลยนะฮะราวๆนี้ประมาณนี้แถวๆนี้นะครับนะฮะท่านต้องคนเล่นฝั่ง sell ก็ต้องรอนะครับนะครับนะรอให้ทำไมฮะราคาเนี่ยครับกลับเข้าไปอยู่ในโซนแล้วมันเกิดการปรับตัวลงมานะครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ของเก่าลบนะครับ ไม่ได้ใช้ละโอ้โทษทีนะครับโทษทีนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับคนที่แน่นอนฮะคนที่จะถือยาวนะครับ ก็ยังคงต้องรอไปก่อน เพราะว่าณตอนนี้ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นฝั่ง spot นะครับ ไม่ว่าจะเป็น thb แล้วก็ usdt เนี่ยนะครับ ก็นะฮะตามกรอบตามโซนที่ได้ให้เอาไว้นะครับ เป็นโซน Fibo แล้วก็เป็นในส่วนโซนแนวรับโซนแนวต้านนะครับผม นะฮะของ thb เนี่ยก็ อยู่อาศัยอาศัยกรอบเดิมนะครับ อาศัยกรอบเดิมของทางฝั่ง usdt เนี่ยก็จะอาศัยกรอบใหม่ที่ ที่ให้ไว้นะครับ นะครับก็ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะ ถ้าท่านจะ เทรดเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับให้ เน้นไปทาง ฝั่ง sell นะครับผมสำหรับคนที่เล่น future แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอนะครับรอจังหวะ นะครับประมาณนี้นะครับก็ ทางนี้ทั้งนั้นก็อิงจากโมเมนตัมนะครับนะครับของ กราฟกราฟ กราฟ day กราฟสี่ชั่วโมงนะครับกราฟรายหนึ่งชั่วโมง ประมาณนี้นะครับนะฮะก็หวังว่านะครับแผนในการเทรดในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนดีๆอย่างนี้ในทุกๆวันนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ